เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่มีความใจบุญ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหนิงครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนิสัยส่วนตัวของเธอ คุณหนิงเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าตัวเองเนี่ยชอบที่จะทำบุญครับ ชอบที่จะช่วยเหลือสัตว์ แมว หมาจรจัด หรือกระทั่งคนจรจัดเองก็ตาม คุณหนิงก็จะทำแบบนี้อยู่เสมอครับ เอาข้าวไปให้บ้าง คอยดูแลสอดส่องบ้าง ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ โดยเฉพาะแถวบ้านของคุณหนิงครับ ก็จะมีคนจรจัดครับ คุณหนิงบอกว่าทุกวันในช่วงเวลาเย็นเนี่ย คนจรจัดเนี่ยก็จะเดินผ่านหน้าหมู่บ้านของเธอ ต้องบอกให้ฟังก่อนนะครับว่าตัวหมู่บ้านของคุณหนิงเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เลยเข้ามาในซอยครับ แล้วก็ไม่ใช่หมู่บ้านสุดซอยครับ ก็จะมีเส้นทางไปต่อเรื่อยๆ คุณหนิงก็ไม่รู้ครับว่าตัวคนจรจัดคนเนี้ยเขาไปพักอยู่ที่ไหนอะไรยังไง รู้แค่ว่าทุกช่วงเย็นครับ สักห้าโมงหกโมงประมาณเนี้ยครับ เขาจะเดินจากปากซอยเข้าไปที่ท้ายซอย ตัวคุณหนิงเนี่ยทุกครั้งที่เจอกับชายจรจัดคนนี้ครับ ก็จะเอาของกินให้บ้างครับ เอาเงินให้บ้างเล็กๆน้อยๆครับ แบบนี้เป็นประจำครับ จนบางครั้งเนี่ยตัวคนจรจัดคนเนี้ยก็จะมายืนรอ ยืนเฝ้ารอคุณหนิงกลับบ้าน อยู่บ่อยครั้งครับ แต่ตัวคุณหนิงก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวหรือว่าอะไรนะครับ ก็รู้สึกสงสารเนี่ยแหละ ก็มักจะช่วยเหลือกันแบบนี้เป็นประจำครับ จนระยะเวลาผ่านไปนานครับ ก็วนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละครับ ตัวคุณหนิงเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ย ชายจรจัดคนนี้ก็หายไปครับ ไม่ได้แวะเวียนมาเที่ยวหา ไม่ได้เจอ ไม่ได้มายืนรออยู่ที่หน้าบ้านเหมือนเคยครับ ตัวเธอเองก็แปลกใจครับ คนเคยดูแลกัน อยู่ๆหายไป ตอนแรกครับก็พยายามคิดพยายามหา อยากรู้ครับว่าหายไปไหน แต่พอผ่านไปครับ สักเดือนสองเดือนได้ละ ก็ไม่มาครับ ไม่เจอ ตัวคุณหนิงก็ทำใจครับ คิดว่าเขาอาจจะย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น อาจจะมีคนมาไล่ที่อะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นครับ จากนั้นตัวคุณหนิงก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมครับ จนระยะเวลาผ่านไป ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยครับ ก็รวมระยะเวลาแล้วก็เป็นสามเดือนแล้วครับที่ตัวคนจรจัดเนี่ยหายไป คุณหนิงเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเธอเองเนี่ย กลับบ้านดึกครับ คุณหนิงเนี่ยจะไปทำงานก็ไกลจากบ้านระดับหนึ่งครับ โดยเธอเองเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์ครับ เพื่อไปที่ทำงาน ในวันนี้ตัวเธอเลิกงานดึก เธอก็กลับมาครับ และด้วยความที่ซอยของบ้านเธอเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยวเลยล่ะ ถึงข้างในจะมีหมู่บ้านอยู่หลายหมู่บ้านครับแต่พอช่วงเวลาค่ำเวลาดึกแล้วครับก็จะไม่ค่อยมีรถ ขับผ่านสักเท่าไหร่ครับ เส้นทางก็ สลัวสลัวครับมีไฟบ้างไม่มีไฟบ้าง คุณหนิงเล่าให้ฟังครับว่าตัวเองเนี่ยขี่มอไซค์ จากที่ทำงาน จนเลี้ยวมาจะเข้าซอยบ้านของตัวเองครับ เข้ามาปกติจะต้องเข้ามาประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตรถึงจะถึงบ้านของตัวเองถึงจะถึงหมู่บ้านนี้ ปรากฏว่าเลี้ยวเข้ามาเนี่ยไม่ทันไรครับ ตัวคุณหนิงบอกว่าเธอเนี่ย เห็นเหมือนมีอะไร ล้มอยู่กลางทางครับ ก็ชะลอรถครับ กลัวว่าจะเป็นสัตว์เป็นคนเป็นอะไรหรือเปล่ากลัวจะเหยียบใส่ครับด้วยความที่มันสลัวด้วยเห็นได้ไม่ชัด ก็จากไกลๆครับค่อยๆขี่เข้ามาจนใกล้ ก็สังเกตเห็นว่าเป็นคนครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ท่าทางเหมือนนอนล้มนอนสลบหรืออะไรสักอย่างครับ ตัวคุณหญิงเห็นแบบนั้นก็ตกใจครับว่าใครมาล้มอะไรอยู่แบบนี้ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ใจดีครับ ก็จอดมอเตอร์ไซค์ของตัวเองครับ ลงไปช่วยครับ ลงจากรถเนี่ยแล้วก็ไปช่วยไปเขย่าตัวไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวเองเห็นชายคนนี้เหมือนจะสลบอยู่ ก็ตัดสินใจว่าจะโทรเรียกรถพยาบาล แต่ปรากฏว่าอยู่ๆมีผู้ชายอีกคนหนึ่งครับมาจากด้านหลังเธอ แล้วก็คว้ามือถือของเธอไป ส่วนคนที่สลบเนี่ยก็ลุกขึ้นมาครับ ตัวคุณหนิงเนี่ยรับรู้ถึงอันตรายได้ทันทีครับ คิดว่าสองคนนี้ต้องไม่มาดีอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับ ตัวคุณหนิงครับก็ เหมือนถูกลากแขนจูงแขนครับ เข้าไปในที่ของข้างถนนเนี่ยครับที่เป็นเหมือน ป่าๆหน่อยก่อนจะถึงหมู่บ้านเธอ ตัวเธอเองก็พยายามขัดขืนครับ แต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายสองคนมารุมเธอเธอก็สู้ไม่ไหวครับ ถูกลากเข้าไปในดงป่าตรงนั้น จากนั้นครับตัวคุณหนิงเนี่ยก็พยายามร้องขอชีวิต แต่ตัวผู้ชายเนี่ยเหมือนไม่ยอมครับ ทั้งสองคนเนี่ยทำท่าทีคุกคามคุณหนิงครับ พยายามจะถอดเสื้อพยายามจะอะไรครับคุณหนิงก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่พักหนึ่งครับ แล้วอยู่ๆปรากฏว่า คุณหนิงมองเห็นชายจรจัดครับ คนที่เธอคอยช่วยเหลือมาตลอดที่หายไปตลอดเวลาสามเดือนเนี่ย ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเหมือนเข้ามาช่วยครับ ก็เอาไม้มาทุบกับผู้ชายคนนั้นครับผู้ชายที่พยายามจะมาขืนใจเธอทั้งสองคนเนี่ยเอาไม้มาทุบมาตี ก็สู้กันอยู่พักหนึ่งครับตะลุมบอลครับ แต่ตัวคุณหนิงเนี่ยยังไม่ทันรู้ตัวไม่ทันทำอะไรดีครับยังตั้งสติไม่ได้ครับ สู้กันไปเห็นตะลุมบอลไปตะลุมมาตัวคุณหนิงเนี่ยพยายามเรียกให้คนช่วยเหลือครับ สักแป๊บครับมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง อยู่ๆ ผู้ชายสองคนครับที่มาคุกคามคุณหนิงเนี่ย ก็ร้องออกมาเสียงลั่นเลยครับ ไม่รู้คุณหนิงบอกว่าไม่รู้ว่าร้องเพราะอะไรนะครับ แล้วก็วิ่งหนีไปเลยครับ ตัวคุณหนิงก็ตกใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้าครับ แล้วก็หันไปเจอกับชายจรจัดคนนั้น ตัวคุณหนิงเองก็เป็นห่วงครับถามว่าเป็นอะไรไหมยังไงบ้าง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาช่วยเหลือกัน จากนั้นสักพักหนึ่งครับ ก็มีชาวบ้านเหมือนได้ยินเสียงครับ เพราะว่าต่อให้ทางมันเปี่ยวครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เขาก็มาดูครับมาส่องไฟมาอะไรเงี้ยครับตัวคุณหนิงก็หันไปดูชาวบ้านพวกนั้นก็เรียกขอความช่วยเหลือครับ เมื่อชาวบ้านพวกนั้นเข้ามาใกล้ครับตัวคุณหนิงหันไปหาคนจรจัดอีกที ก็หายไปแล้วครับ ตัวคุณหนิงตอนนั้นก็ไม่ทันตั้งตัวอะไรครับคิดแค่ว่ามีคนมาช่วยละ จากนั้นชาวบ้านพวกนั้นครับก็พาคุณหนิงเนี่ยไปพักเหมือนเป็นส่วนกลางของหมู่บ้านครับ ก็ ชาวบ้านก็ช่วยกัน ขี่มอไซค์มาพาตัวคุณหนิงมาครับเพราะคุณหนิงเองก็แข้งขาอ่อนครับ ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วทุกคนก็มาถามคุณหนิงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวคุณหนิงก็เล่าให้ฟังครับตามสิ่งที่ตัวเองเจอเลย ว่าขี่มอไซค์เข้าซอยมานะ มาเจอผู้ชายนอนเหมือนสลบอยู่ตัวเองลงมาช่วยแล้วก็มีคนมาลากเข้าไปใน พงหญ้าในพื้นที่ที่เป็นป่าข้างทางนี่แหละ แต่ก็ถือว่าโชคดีมากที่มีชายจรจัดเข้ามาช่วย พอพูดถึงตรงนี้ครับทุกคนก็งงครับว่าชายจรจัดไหน ที่บริเวณหมู่บ้านเราเนี่ยมีชายจรจัดด้วยเหรอ ตัวคุณหนิงเองก็เล่าให้ฟังครับว่าชายจรจัดคนนี้คนนี้ไงเมื่อก่อนมาอยู่ตรงนี้บ่อย คุณหนิงเนี่ยเอาข้าวให้ประจำเอาเงินให้ประจำเลย แล้วก็เล่าสักลักษณะให้ฟังครับ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งครับอ๋อเสียงดังขึ้นมาเลย คนนั้นนั่นเอง แต่ว่าชายจรจัดคนนั้นน่ะ เขาตายไปแล้วนะ ตายไปตั้งแต่สามเดือนก่อนแล้ว ตัวคุณหนิงได้ยินแบบนั้นครับตอนแรกเธอเองก็ไม่เชื่อครับ ตกใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ยินว่ามันจะจริงเหรอมันเป็นไปได้ยังไง ก็ชายจรจัดคนนั้นยังมาช่วยเธออยู่เลยเมื่อกี้นี่เอง จากนั้นครับชาวบ้านก็อธิบายให้ฟังครับ ว่าเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย ชายจรจัดคนนี้ เหมือนว่าเดินอยู่ข้างทางครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอะไรนะครับ ก็เหมือนสลบครับเป็นลม ล้มลงไปบนถนนครับจากเดินข้างทางอยู่เนี่ยบนถนนใหญ่ล้มลงไปเสร็จปุ๊บเป็นจังหวะเดียวกับที่รถวิ่งมาพอดีครับ ทำให้ชนใส่เขา จนทำให้เขาเองเนี่ยเสียชีวิตเลย ซึ่ง ก็มีตำรวจมีใครมาเต็มเลยครับด้วยความที่เขาเป็นคนจรจัด ท้ายที่สุดก็ถูกนำศพไปเก็บไว้ที่วัดทำพิธีแบบง่ายๆแล้วก็ทุกคนก็ลืมเลือนไปครับด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้มีญาติไม่ได้มีใครเลย ตัวคุณหนิงได้ยินแบบนั้นครับประจวบเหมาะกับสิ่งที่ตัวเอง ประสบมาด้วยครับคือชายจรจัดคนนี้ก็หายไปแล้วจริงๆสามเดือน ก็ไม่รู้ครับว่า ทำไมตั้งสามเดือนแล้วครับ ชายคนนี้ ยังกลับมาเพื่อช่วยคุณหนิงอยู่ ส่วนตัวคุณหนิงคิดว่าเขาเองก็คงอยากจะตอบแทนบุญคุณของคุณหนิงครับ และคิดว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ย ตัวเขาคงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด